โอ้โหไอ้สัตว์ไม่โดน
An ally has been defeated. Enemy dominating. You have defeated an enemy.
ตายยกทีมมันอะ
An ally has been defeated.
โอ้ยเหี้ยหัวร้อนว่ะ
Enemy double kill.
กูไม่หัวร้อนสัตว์เลยกูเริ่มไม่สนุกกับการเล่นและไอ้เหี้ยนะ
ป้อมในของเรา
หัวร้อนชิบหายเลยตอนนั้น เหี้ยอะไรวะ เกิดทันไหมเนี่ย
Your tower has been destroyed.
มันแม่งเละอย่างนี้วะ
An ally has been defeated.
บ้านของเรากำลังถูกโจมตี
โอ้ หัวร้อนแล้วไอสัตว์ โคตรหัวร้อนเลยตอนนี้กูหัวร้อนแล้วหัวร้อนจริงกูหัวร้อนจริงละ หัวร้อนสัสๆเลยเฮียเป็นพ่อเป็นแม่เป็นเฮียอะไรกันนักหนาไอสัตว์ ไม่ได้เกิดไม่ได้เล่นไม่ได้เฮียอะไรเลยไม่ได้กระดออะไรเลย โอ้กูหัวร้อนเลย3 เกมติดแล้วไอสัตว์ 3-0 ไป